เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคัมภูวิกาชมเชย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาโปรแกรมกราฟิก ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ เสนอขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครู โดยปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งการปรับประยุกต์ การจัดการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียนให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จากสภาพปัญหาในรายวิชาโปรแกรมกราฟิกนะคะ หน่วยการเรียนรู้การปรับประยุกต์ใช้โปรแกรมกราฟิกในงานอาชีพ นักเรียนในชั้นเรียนนะคะยังขาดทักษะการออกแบบ ขาดความเชื่อมั่นและความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบผลงานของตนเองค่ะ และไม่เล็งเห็นความสำคัญของรายวิชาโปรแกรมกราฟิก ในการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นดิฉันนะคะจึงเล็งเห็นความสำคัญของรายวิชานี้ เนื่องจากว่านักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากรายวิชานี้ ไปประยุกต์ใช้ได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนในระดับที่สูงขึ้น หรือแม้กระทั่งการนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคต มีความกล้าคิดในการสร้างสรรค์ผลงานการออกแบบต่างๆ ของตนเอง สามารถประยุกต์ใช้โปรแกรมกราฟิก หรือเว็บไซต์อื่น ๆ ที่ช่วยในการออกแบบอย่างสร้างสรรค์ได้อย่างเหมาะสมค่ะ และดิฉันนะคะก็มีความต้องการที่จะให้นักเรียนได้นำศักยภาพของตนเอง แสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ จึงได้มีการวิเคราะห์รายวิชาและหลักสูตร แล้วนำมาปรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และให้ผู้เรียนนะคะสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ดิฉันจึงนำวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้วิธีการ GPAS 5 Step คือการคิดอย่างมีระบบขั้นสูง 5 ขั้นตอนค่ะ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยขั้นที่ 1 นะคะ ก็คือการแสวงหาข้อมูลค่ะ Gathering หรือให้นักเรียนเนี่ยได้สังเกต ตั้งข้อสงสัย โดยครูทำหน้าที่กระตุ้นคำถามต่างๆ ให้ผู้เรียนได้เกิดความคิด แล้วสร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียนเนี่ยตั้งคำถามและแก้ปัญหาค่ะ ขั้นที่ 2 การคิดวิเคราะห์ สรุปความรู้เพื่อวางแผน หรือ processing โดยให้นักเรียนนะคะได้ทำการรวบรวมข้อมูลจากสื่อต่างๆ และให้นักเรียนเนี่ยทำการแสวงหาความรู้เพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหาข้อมูล แล้วนำไปวางแผนเพื่อปฏิบัติงานค่ะ ขั้นที่ 3 คือการลงมือปฏิบัติจริง applying and constructing the knowledge เมื่อนักเรียนนะคะมีการคิดวิเคราะห์ มีการวางแผนแล้ว จากนั้นเนี่ยก็ให้นักเรียนนะคะไปลงมือปฏิบัติค่ะ แล้วแก้ปัญหาในระหว่างการปฏิบัติจริงทำให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักการทำงานเป็นทีม เพื่อพัฒนางานให้เกิดความสำเร็จยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ในขั้นที่ 4 นะคะก็คือขั้นสื่อสารและนำเสนอในรูปแบบที่หลากหลาย Applying the Communication Skill นะคะ นักเรียนจะมีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากการวิเคราะห์ข้อมูล การลงมือปฏิบัติ และแก้ปัญหา จนนักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และสามารถนำเสนอผ่านสื่อที่หลากหลาย เช่น การทำ Mind Mapping การออกมานำเสนอในหน้าชั้นเรียน มีการอภิปรายร่วมกันกับครู และเพื่อนร่วมชั้น และจัดทำสื่อต่างๆ ได้ค่ะ ขั้นที่ 5 นะคะก็คือการสร้างคุณค่าหรือผลงาน และต่อยอดสู่สังคมค่ะ Self Regulating นะคะ ในขั้นนี้ก็คือเมื่อนักเรียนเนี่ยปฏิบัติงานได้แล้ว นักเรียนสามารถนำความรู้ไปต่อยอดได้ค่ะ โดยสามารถนำไปสอนต่อให้กับนักเรียนรุ่นน้อง และรุ่นน้องเนี่ยก็สามารถปฏิบัติตามต่อไปได้ในชั่วโมงของกิจกรรมชมรมได้ค่ะ และสามารถเผยแพร่ความรู้ผลงานที่ได้ผ่านช่องทางอื่น ๆ อย่างเช่นในเว็บไซต์ของครูผู้สอนนะคะ เพื่อให้บุคคลเนี่ยภายนอกเข้ามาศึกษาและดูผลงานของนักเรียนได้ค่ะ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning ของดิฉันนะคะ ก็จะเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางค่ะ ให้นักเรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และให้มีความเชื่อมั่นในผลงานที่ออกแบบของตนเอง มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าคิด กล้าแสดงออก และมีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เป็นบรรยากาศเชิงบวก สนุกสนาน เป็นกันเองกับผู้เรียนค่ะ และให้ผู้เรียนรู้สึกว่าบรรยากาศในชั้นเรียนมีความปลอดภัย เมื่อนักเรียนแสดงความคิดเห็นกับครูหรือตอบคำถาม หรือแม้กระทั่งการตรวจผลงานของนักเรียน ถ้านักเรียนเนี่ยออกแบบผลงานยังไม่ค่อยดีมากนัก ครูก็ควรจะแนะนำในเรื่องของการจัดองค์ประกอบ การใช้สี และอธิบายให้นักเรียนเข้าใจแล้วเสริมแรงด้วยการใช้คำพูดที่ให้กำลังใจนะคะ อย่างเช่น พยายามอีกนิดนะคะ ใกล้สวยแล้วเป็นต้นค่ะ ดังนั้นต่อไปนะคะ นักเรียนก็จะกล้าใช้ความคิดในการออกแบบสร้างสรรค์ผลงาน และเชื่อมั่นในผลงานของตนเองเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วนำสิ่งที่ครูแนะนำครูอธิบาย ไปปรับปรุง ไปประยุกต์ใช้ในผลงานของตนเองต่อไป สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะคะ คือองค์ความรู้ที่นักเรียนได้สร้างขึ้นด้วยตนเอง นักเรียนก็จะสามารถจดจำในสมองได้นานยิ่งขึ้น มากกว่าสิ่งที่ครูป้อนเข้าไปค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงได้มีแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียน ในสิ่งที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ ได้จดจำและนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้อย่างดีที่สุดค่ะสำหรับสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจของดิฉัน ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ